ใจถึงครับใจถึง นั่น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  <laughs> ไอ้ขาเอ้ย <laughs> โอ้ ทางเขาพามาไม่มา ไอ้ทางนู้นมันแข็งแล้ว มาทางนี้ เรียบร้อยดี <laughs> สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับอยู่กับผมเสี่ยโต้งสามช่าครับ อ่ะ เจอกันอีกคลิปครับพี่น้อง อยู่กับทีมงานกนกวันครับ อยู่บ้านจรพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้จมแล้ว <laughs> จมแล้วคันนี้ โอ้รถเบายังจมเลยนี่ <laughs> หารถมาลากเลย เปิดทางใหม่ครับ หนืดแล้ว เออ สามช่าหน่อยสามช่าหน่อย เรียบฟอร์ด เรียบฟอร์ดเออ แล้วก็จมลงมาทางนี้นี่ ทางไปเยอะๆโอ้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  โอ้ โอ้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  โอ้อันตรายเลย โอ้ ใจถึงครับใจถึง นั่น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  ไอ้ขาเอ้ย โอ้ ทางเขาพามาไม่มา ไอ้ทางนู้นมันแข็งแล้ว มาทางนี้ เรียบร้อยดี โอ้ย สนุกเลย อะไรครับเนี่ย โอ้
ยังวะ อยู่เฉย
อยู่เลยครับ งานเข้า <laughs> ทางใหม่บ่นี่
ทางไหม
เอาทางนู้นทำไมไม่ไม่เดินทางนู้น
นี่จะมาชนตูด
โอ้
จะมาช่วยเขา
โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้ฝั่งนู้นเขาอ้อมไปทางนู้นครับ ทางนู้นมีเฮียบด้วยครับ
อ้าวไม่ควรจอด
อ่ะรถแมคโคร <laughs> โอ้เขาว่าเบียร์สามขวด
ได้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 
อันนี้รถเบายังยังจม <laughs> นับภาษาอะไรรถหนักเนาะ
มองไว้แล้ว
<laughs> นายจะอ้อมไปนู่นนะอ้อม
โอ้ไอ้นู้นยิ่งหนักกว่านู้นน่ะมันเปียก
ได้มั้ง ดินมันยังไม่แห้งเลยอะ
อยู่เลยเหรอ
จับกล้องปุ๊บรถติดเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห เนี่ยจัดหนักจัดเต็มแล้ววันนี้ งานเที่ยววันนี้
อยู่ งานเที่ยว
เที่ยวเท่าไหร่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
สองห้า
ยี่สิบห้า อ่ะรอรถขุดมาดันครับซานี่ รถของเสียฟาร์มครับ กนกวัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รุ่นเล็กครับ ตัวช่วยมาแล้วครับตัวช่วย โอ้ฟันนี่แหลมมากครับ เอาไป ไม่ขึ้นอีกไม่ขึ้นอีก ต้องดันหลังหรือเปล่า ดันหลังครับดันหลัง เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ เอาคันนี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่รู้จะถ่ายฝั่งไหนเลยเนี่ย อ่ะ ขึ้นเรียบร้อยครับเลยคันนี้ ดันครับ เสียดากอีกแล้วคันนี้เสียดากอีกแล้ว อ้า โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว อ้าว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  อ้าว โอ้โอ้โอ้ ถอนเกียร์ลูกพี่ <laughs> รถจะดับแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเหยียบครับเหยียบ งานด่วนครับ ทางไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าไหร่ครับ ดินยังเปียกอยู่เลยเนี่ย ยังไม่แห้งครับ เนี่ยขนาดคนเดินเนี่ยยังหนืดเลย สาอะไรรถรถหนัก อ่ะ ดูหน้าบอกันครับ มีดูไปแล้วสองยก <laughs> เออ รถหล่อครับ อู่ช่างอันดำแต่ง โอ้ แต่งขนาดนี้ก็สวยครับ รถสวยไม่จำเป็นต้องเป็นรถใหม่ครับรถเก่าแต่งก็สวยได้ครับ หน้าโหดเลยครับ อ้าวไปทางนี้เหรอ เดี๋ยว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 ผมว่าจะไม่รอดหรอกตรงนั้นอ่ะ ไหวหรือเปล่า <laughs> ไหวหรือเปล่า เออขนาดผมเดินนะยังจมเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ถ้ารถเขาไปได้แสดงว่ารถรถเขาแรงจริงครับ เอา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  เอา โอ้แน่นอนแน่นอนครับแน่นอน แน่นอนแน่นอนโอ้โอ้ โอ้ยจะลุ่ม <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด เออ เดก้า คริสต์มาสไทยแลนด์ โอ้แดดร้อนพี่น้อง ร้อนมากเลย เยอะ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  หนึ่งตักใหญ่ๆครับ เอ้ย โอ้อากาศร้อนจริงๆครับ โอ้คันนี้มีเฮียบติดมาด้วยครับ มีเครนติดมาด้วย เป็นรถเฮียบครับ ตอนเดียวครับ เปลี่ยนมุมถ่ายครับ โอ้หนึ่งตักนี่ ตักใหญ่ๆเลยครับ ไป โอ้ อ่ะชมอีกรอบครับคันนี้ เมื่อกี้โชว์ช็อตเด็ด จะไปอีกเปล่าทางนู้นอ่ะ
ฮะ
จะไปอีกไหมทางนู้นอ่ะ
ไปไหน
เนี่ยทางเนี้ย
จะไปแล้ว สายแมคโคร
<laughs>
เที่ยววัด
โอ้เขาขุดคันนาออกเลยครับ น่าจะเป็นทำทำงานเดียวกันน่ะ น่าจะเจ้าของเดียวกันนะครับ ให้เป็นงานใหญ่ไปเลยครับ เดี๋ยวว่าเต็มแล้วเนี่ย โอ้ เนี่ยดินเต็มแล้วเนี่ย งานด่วนไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้แถมโอ้แถม แถม อัดเลย อัดไปเลย อัดไปเลย ไปหนอเต็มแล้วหนู โอ้ <laughs> แรงจริงๆเสียฟอร์ดเนี่ย อือ อู้ ฝุ่นตลบ <laughs> ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ